สวัสดีครับร้านราชาแบคโฮครับวันนี้เข้าใหม่หนึ่งรายการครับ Komatsu PC05-5 นะครับคันนี้สภาพดีมากนะครับเก็บสีมีหลังคาหุ้มเบาะให้ใหม่แล้วก็ เปลี่ยนแท็กยางให้ใหม่ด้วยนะครับคันนี้คือได้แท็กยางใหม่เลยนะครับเส้นใหม่2เส้นเลยนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ นี่ครับแท็กยางใหม่ๆเลย นะครับใบมีดสวยนะครับ ไปใช้ได้อีกยาวเลยนะครับแท็กยางใหม่นะครับ อันนี้จะเป็น Komatsu ขึ้นกระบะได้นะครับอันนี้แท็กยางขึ้นกระบะได้ด้วยนะครับไม่ทำให้กระบะหลัง เป็นรอยนะครับ คันนี้จะขนาดประมาณ 1.3 ตันเลยนะครับเห็นตัวเล็กแค่นี้แต่เขาหนัก 1.3 ตันเลยนะครับ เอาไปขุดใช้ในสวนนะครับปลูกผักหรือว่า นะครับขุดร่องน้ำนี่ครับเหมาะเลยครับคันนี้ นี่ คันนี้ดูแลง่ายครับระบบไฟฟ้ายังไม่มีครับคันนี้ จอดทิ้งได้เลยครับเดี๋ยวให้ดูเครื่องครับ เครื่องเขาจะเป็นเครื่อง Komatsu 3 สูบครับบล็อกนี้ครับอะไรหาง่ายใช้เยอะครับคันนี้ ลองดูปั๊มนะครับปั๊มแห้งเดิมนะครับนี่โหแห้งกิบ เครื่องแห้งกิบเลยนะครับ สวยมากครับคันนี้ ครับ สวยๆเลย เฟรมสวยครับพ่นกันสนิมโจตันให้อย่างดีนะครับเกรดพ่นเรือนะครับนี่ครับเกรดพ่นใต้ท้องเรือไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ เราพ่นกันสนิมด้วยโจตันอย่างดีนะครับ นี่ครับหลังคาเหล็กนะครับคันนี้ ปูมาไม่มีร้าวคันนี้สวยมากครับ 159,000 บาทนะครับคันนี้ 159,000 บาทครับราคานี้คือคุ้มมากครับได้รถ Komatsu แบรนด์ตลาดนะครับ Komatsu แบรนด์ตลาดนะครับ ดินแข็งไม่ต้องกลัวนะครับ Komatsu เขา สู้ดินแข็งอยู่แล้วนะครับแบรนด์เขาสู้ดินแข็งอยู่แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขับรีวิวให้ดูครับ 159,000 บาทครับคันนี้ใช้น้อยครับดูสภาพก็รู้แล้วครับ ดูเครื่องครับเครื่องปั๊ม body boom arm แท็กเฟรมไฟมีดหลังคาสวยครับ คันนี้สวยเลย สวยๆเลย นี่ผมเก็บสีเดิมเขาไว้ให้นะครับผมว่าสีเดิมเขาสวยดีคันนี้นะครับ สีเดิมเขาสวยครับ โอเคครับเดี๋ยวขับรีวิวให้ดูครับ สวยมากครับคันนี้ โอเคครับสตาร์ทติดง่ายดีครับ เดินนิ่งไม่ไอไม่ควันนะครับ โอเคเร่งได้ดีครับ ลองดูครับ นะครับ ยกตัวได้ปกตินะครับคันนี้ คือรุ่นนี้ผมขายมาเยอะมากแล้วครับ ขายมาเยอะแล้วครับ คือใช้ทนครับลูกค้าเอาไปก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะระบบเขาไม่ซับซ้อนครับคันนี้ นี่ครับสวิงได้รอบคันนะครับไม่ต้องกลัวครับ สวิงได้รอบคันนะครับ โอเค บูชสลักแน่นดีครับคันนี้ เก็บบูชสลักให้แล้วนะครับ ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยนะครับ ครับ นี่ครับ แน่นดีครับ เอาไปใช้ยาวๆเลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสายไฮดรอลิก1เส้นก็จบแล้วครับในคันนี้ ลองยกตัวโชว์ดูนะครับ ใครอยากได้เป็นรถคันแรกเหมาะมากครับ ลูกค้าที่ซื้อกับผมไปหลายๆคนนะครับก็จะไม่มีประสบการณ์ในการขับนะครับ ตัวเดินเดินนิ่งครับไม่มีเสียงเลยนะครับ ตัวเดินเดินนิ่งไม่มีเสียงเลยนะครับ แรงดีครับคันนี้ เดี๋ยวลองตัวเดินเดินให้ดูนะครับ ครับเดินนิ่งครับ เราได้แท็กยางใหม่ด้วยคันนี้ ครับ เดินแรงครับปรับแรงแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงครับ โอเคครับคันนี้ไม่ต้องรีวิวอะไรมากครับเขาดีจริงครับคันนี้ เอวแน่นนะครับ ขับง่ายมาก จอดทิ้งไว้ไม่ต้องกลัวหนูเลยนะคันนี้ โอเคฝากไว้ด้วยครับ 159,000 บาทครับคุ้มมากครับราคานี้ขอบคุณครับ